จริงๆตอนนี้เพลงขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเดินแล้วนะไม่ใช่ยืนเป็นทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างเนี่ย เดินได้เลย เล็งเก้าอี้ไว้ให้ดีนะครับผมอันนี้เป็นการซ้อมแต่ถือว่าจริงจัง อะไรนะเอาสองสองเอาเอาเอา เดี๋ยวนะฮะผมบอกก่อนเลยนะว่าค่อยๆนั่งแต่ละคนไม่เอาค่อยๆนั่งเก้าอี้พลาสติก เสียหายไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วที่เนี่ย ไม่ใช่เป็นศูนย์รถก็จริงแต่ไม่มีอะไร
อ่าครับรอบนี้รอบนี้
เอาจริงเอาจริงเอาจริงนะครับ
ไป
นี่ไปก่อนเลย
ไม่ไม่คนนี้น่าอยู่ป๊อกป้องน้องไอ้มากเลยอ่ะใครจะไปแย่งน้องไอ้ไม่ได้นะใครอย่าแย่งนะโอ้โห
อันนี้ก็ปกป้อง
เห็นกับตาเห็นกับตา
มีใครนั่งซ้อนแล้วนะโอ้โห ดูนะเนี่ยสองคนนี้ อุ้ยคุ้มแล้วกลับบ้านได้แล้วไหมคุ้มแล้ว นี่คุ้มแล้วไม่ต้องจับรางวัลเลย แล้วใครเนี่ยสรุปใครยังไงเนี่ย อุตส่าห์เนียนโอ้ไม่เนียนแต่สามคนสองตัวอะไรเงี้ย เอาตกรอบ รอบแรกก็ตกรอบ รอบสองก็ตกรอบ อ๋อ โอเคฉะนั้นเราก็จะเหลือสองคนที่ออกไปนะฮะในรอบนี้นะครับผม
ครับ
ฉะนั้นรอบต่อไปเราเก้าอี้ออกกี่ตัวครับ
เฮ้ยออกเหลือเจ็ดตัว
เหลือเจ็ดตัว
จะเหลือแค่เจ็ดเท่านั้นนะฮะ
เหลือเก้าอี้เจ็ดตัวนะครับผม
เหลือเหลือแต่คนที่
นั่งเมื่อสักครู่เท่านั้นนะครับผม
แล้วเหลือเก้าอี้เจ็ดตัว
จับเก้าอี้ก่อน
ใช่ไหม
เราเราเราครบเจ็ดตัวยัง
เก้าอี้เหลือเจ็ดตัวครับเมื่อกี้คือเปิดเพลงเพื่อความเพลิดเพลินเฉย
ครบไหมครบไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดครับ
โอเคครับผม
อ่าเรียบร้อย
โอเค ผมบอกเลยนะว่าเก้าอี้มีเจ็ดตัวแต่คนคนเหลือยังเยอะเลย โอ้ย คนเหลือยังเยอะผมว่า มีตีกันตายอ่ะ
ไม่รู้ว่าดาราของเราจะเหลือผ่านเข้ารอบนี้ได้กี่คนคอยดูนะ อ่าดนตรีมา
ไป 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 ใจร้อนใจร้อน โอ้เพลงช้ามากเลยเพลงแบบฟังใจเยอะนะฮะ เพราะว่า คุณเติ้ลบอกว่ามันไม่เต้นเลยคุณเต้นไม่ได้ มาแล้ว เฮ้ยอย่าอย่ารอเก้าอี้ครับเดินไปเพื่อความสนุกสนาน อ่ะโอเคมาดูก่อน เพราะว่า ตอนนี้เหลือเจ็ดคนแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
นางเอกผมเก่งมากนะนางเอกผมเก่งมาก
เก่งไม่เก่งไม่เก่งได้ไงเดินอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ฮะ
อยู่อย่างเงี้ย
คุณสังเกตนะฮะเวลาเดินเดินมาจ้องที่เก้าอี้อย่างเดียวเลยพอเพลงหยุดก็หยิบเก้าอี้มานั่งปั๊บเลย
เออ
ไม่รู้จะหรือเป็นไงไม่รู้แต่ฉันหยิบเก้าอี้มานั่งแล้ว
แล้วแต่ละคนก็ไม่เดินกันเลยรถติดมากเลย ทีนี้